เกือบกล่องแตกโอ้ในจ่องเด้่สดเนาะต้มปลาคอใส่ไส่หมูแดงโอ้แสบโอ้อาหารเดฟต้มปลาคอเบาเ,เ,เป็ดเกือบเบิดเนาะเมนูพ <st> ี่มือมนนอ่อว <st> านเป็ดแสบได้หมือ,อมนต้มปลาคอ

ยืดก่อนยืดก่อนคอยบอกกันเขาเอามวนเขาอาหม้วนเออกินแดดจังเอาโม่อววิิมาหวล อพุทธรปุทธรตีตัวทราบได้ไงเอาพี่ยาพี่ตัวทราบพันโอ้เรามากินข่าเมาได้เ้าบอกมากินเข่าได้ มากินขอาวซามาคีนี่มันนี้คนบราณมาได้ไนมัน,น,นผาชิมาคำแห่มแห่มตะวัอนออแหมฮาดาวเข้าาแหมภาษาลาวเจินมาดับภาษาลาวภาษาพ้นบ้านโบร้วภาษาพ้นบ้านภาษา,า, <laughs> าขาวอะไมามาสัางกินขาอือ,อตะปูนี่สองสามคนผมนะ

แง่ันไม่อจเพชรแบี่แบงานแบงามาี่อมหัวใครโอ้หมอนี่ก็มากเนาะยาจะเวอร์ตันเวอร์ตี้สั่งยาเวอร์ันเวอร์ตี้ยาจะบอกนะว่ายาจะเวิร์ตวงไน นาซ้อยายาถอตาอืมตอนในตอนในกินยานะครับนะฮะตอนี้กินยานะครับนะขั้นบกินนนี่ว่ามันแนมเบื่งตะเวนดีบมือนบลับตาเดยมันสูแสงแดดแสงตะเวนได้เขาชิไดเพราะก็เฮานี่เลือมตามอนน่บบได้มอเน่หัวมอเน่หัวหรอหัวอย่างเดียวมน มอันนอนมอนโอ้พอไอ้ว <Reid> <den> ันนี้่อยานกอยานจิตึกหาบอกเขาว่าเป็นบากอยานจะก็จิตีจะยีรักกว่านี้โอ้ต่มปรคอบ่านอนบ่าหัวบ่ายาง อู้เคยขนาออืมอ่าเบิ้งล uh, well ่องฝีมือตัวเองเบิ้งแสบอยู Раз ่วะชดโกโก้แหงๆเบิ้งหันจักบพดเอาหั่นสิอ๋อหันแสบได้หมดนียมาเด้อมาเด้อบ่อนู่หัวมวนกันเนาะพอได้หยอกกันพ่อได้หัวได้ยังแม่นำวันบ่อนู่หัวมวนกันกินข้าวซัมกีเด้อทุกคนเด้อ jo hám rẻ là hàng baht nhung, man jo hám rẻ jo jo, hám trả 3อ้ยสามนาโอบกเอิเจ็ดแปดแสนคีโมไทยระลวนนี่คีโมโอ้ยได้ขายมันซามานไปเชื่อน่วยช่แคสนราคาอ๋อคือนนะเป็นเนาะเป็นจะไหนไม่ยั้งจะกินยังเป็ดแสบอยู่หวังนี่อาโป่งแสนตีมากินน้ำกันยับมาปี่เออยับมากลางนี่เออ อ่าย่ใช้งับเขาโอ้ยเบอร์ตัวนั้นนะฮะโอ้ยแล้วกินเขาวเยี่ยมแล้วจังหวะมันก่อยปลา Nhát mọi người cứ nà bụi đưa yêu bụi niên mô hùa môn nà bụi tấm ghetto thò ăn xong sau Sao lượt mặt đắp ghetto lắm bọc lượt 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 lượt

มาตอนอย <Okay S 1> <Holmes. S 2> ังไรมาจมแล้วบ้านีหนมันไม้คอมมาทุกอย่างแล้วว่ไม้คอมมาม่รบพันเเขาคุมมุกยาหรอครับช่งบ่าเนาะบัายโอ้ยกระต่กระแก่ที่นอกนี้ที่ในนอของเขาเป็นสมัยมันละเขาตะกี้เนาะจูมือมันโลกท่านสมัยล่ะ มันโลกเปิดกว้างแล้ว,วงบอบาใต้ไเ็นชิเพื่นอน,นคนตนะนกี้เหรอไปาปโอไ้ันลายมกบหโอ้ยบ่ได้เนยครับไปน้ำกันโอ้อพพอแม่บุญี่หนานไม่ตาเลยขาตไงสอกันไปน้ำกันพดมีไรเรีเรเชงเสียวขวายแนะน่นอนนุงชิ้นเปียวจุ่มคอ,องกบวา จะ่มันเกี้ยวเกี้ยวงบานวงเนื้อเนี่ยเนียนุ่งสลิเลอกล้างบานก็เป็นไปได้โอ้ยที่จำแนกเพียงหัวเขานี่นะจงฉินมันก็ยังว่าถูกลูกกระด้เลยจะมาเจ๊ตัวเมือมันโลกเปลี่ยนไปเล้ยเนี่ยมว่าจะลูกคนลูกโตแล้วเสมอเนี่ย ตะกี้ข้าวเขาอย,าาอยรรอนะู่ข้าวเขาอยู่บานนอกเนาะตะกี้ข้าวเขาอยูนนะ่บ้านเนาเขาบกเคยเขามาเสียเนานะบกเคยเขามาเสียเขามาในเมืองนอู่แต่บ,รรบานนอกโอ้ยบอกความจืนะมินะอยู่บ้านเานาะนุ่งต่สชนเนาะเขามาในเมืองพี่โม่เหมจักน,นุ่นนนงส่งค้าฉันนุ่งกระโปรงติโอ้ยยางนาบเลยนะสินชุนกชุกัะหน่อยหยันเปียกเขาก็ยังทัว มันเบิดไปแล้วสมัยเก่าประเพณีเก่าเบิดแล้ววัดำัตะก่อนเนี่ยเพราะโนน้ำรัง,งนี่ร<ป>่างกับคนเก่งกว่าเบิด่รดตเก่ยงแน่สมมือเก่งนี่ยก็เขาเกียงแน่หลวงพัฒนาเข้าไปนะเทคโนโลยีเขาเก่งกว่าเนะนี่ยอืมอืมเขานี่ผู้เฒ่าผู้แก่ยังมาง,งุม่มหลังอยู่ได้กันเบาเหลืองเทคโนโลยี ยังบมเป็นท่อลูกท่อร้านสมบูรณ์วะถ้าผู้ถาวผู้แก่เ้านี่ก็เก่งเรื่องเออเก้งเรื่องเก้งเรื่องดาขั้นวัดผู้ดาเป็นเออเก่งเรื่องหีดกล้องประเพณีคือเก่งเรื่องประสบการณ์ใส่ชีวิตจังสี่แหลบผู้ถาวผู้แก่ห้องบ่พ้อของเพื่อนเป็นกบอีกมามาสแตกแต็กจะไปนอนอีเด้อตายแล้วหัวหมื่นเนี่ยจ้าน้าแตงปลาเขาไหวเช็ดตู้เย็นฟ้าสมมือนเนี่ย ห่ายอลูกต้นไายนี่ซูเมือนี่มิแต่ตื่นสวยแล้วแปดเกาโมงพ่อแม่หนึ่งเขาให้จูว่ากินให้กินนะะซมือไปหลับสนานโอ้ยบในปาแกเตะเมือแล้วลูกมาแล้วจมใส่หมอเขาน้าบาบ่าบช๊าบช๊าบชาบช๊าบช๊าบช๊ อ้แล้วจมใจหมออืโอ้ยเบาหยอกเบาหยอกพอเน้ยเบาหยอกเบาพอโลดแล้วซื้ออ แจ้งเราจมีดีก <wys> ับบอจักห uh, ่ยาไหนอเฮ้ยเป็นยังเน่เป็ยังเนังน้เ็นหนี้คเขาย็นม่อ็กตต้องเล็นนกินกิน พูดกรนนานเกือบก่องแตโอ้ในจองเด้นะ่สดเนาะต้มปลาคอใส่ไข่หมูแดงเบาแสบแสบออ